แอปหาเงินฟรีในวันนี้นะครับไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยตรงนะครับในคลิปนี้จะทำการถอนเงินให้ดูเลยนะครับว่ายังสามารถถอนเงินได้อีกหรือไม่แล้วก็มาสอนวิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปหาเงินฟรีแอปนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้ทุกคนนะครับเราจะมาถอนเงินนะซึ่งเรามีอยู่ที่มีเงินในบัญชี True Money อยู่ที่ 2,428 บาทเดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินที่ 200 บาทจะกลายเป็น 2,628 บาทถ้าหากว่าเงินเข้ามานะครับถ้าหากว่าเงินไม่เข้ามาก็จะเหลือเพียงแค่ 2,400 ประมาณนี้เลยทุกคนนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เพียงแค่ Google Play Store เท่านั้นเองนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับอ่านเพื่อหารายได้นะครับแอปพลิเคชัน Go Daily นะครับถ้าใครใช้สมาร์ทโฟน Android นั้นต้องเป็น Android ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน5.0 ขึ้นไปถึงจะสามารถติดตั้งได้นะครับ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดที่ 10 ล้านดาวน์โหลดทุกคนโอ้โหเยอะมากทุกคนนะแล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ 20 มีนาคมเปิดตัวมาวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะก็อีกประมาณ 2 เดือนก็จะเข้า 3 ปีแล้วนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันแอปนี้นั่นเองนะครับ3 ปีเหรอ 4 ปีไหมอ่ะ2ปีนี้ 2568 ใช่ไหม จำไม่ได้ทุกคน <laughs> ตามน้ำเลยทุกคนนะก็ เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่ก็คือเขาไม่ได้เขียนนะว่าปี 2567 หรือเปล่านี่คนนะ2567นั่นก็คือประมาณ 3 ปีนะเดี๋ยวเราเปิดแอปนี้กันเลยนะครับแอปนี้ถ้าใครจะเล่นนะครับคุณผู้ชมต้องมีบัญชีของ Gmail นะครับบัญชี Gmail นะครับเอาไว้ในการล็อกอินนะครับผมนะเอาไว้ในการล็อกอินหรือเอาไว้ในการเข้าสู่ระบบนะครับหรือสมัครสมาชิกนะครับให้เราไปที่เมนูที่ 3 นะเมนูนี้คือเมนูหน้าแรกนะเมนูนี้เมนูที่ 2 ก็คือเมนูเกี่ยวกับกิจกรรมรายวันนะครับแล้วก็เมนูที่ 3 ก็คือเมนูเกี่ยวกับการล็อกอินนะครับให้เรามาที่เมนูนี้เราก็จะมีให้เรากดปุ่มคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับให้เราเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับผมนะซึ่ง เมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับให้เรามาที่หน้ากิจกรรมเลยนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมเลยนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมล็อกอินรับรางวัลนะครับกดเข้าไปเป็นการเช็คอินนะครับรับไปวันนี้ผมได้มาอยู่ที่ 500 เหรียญนะครับกดกากบาทปิดไปนะครับผมนะต่อมาคือกิจกรรมหรือภารกิจรายวันอันที่ 2 ตรงนี้ก็คือเป็นภารกิจรายวันของการดูวิดีโอ 3 วิดีโอจะได้รับเหรียญประมาณ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญนะครับแล้วก็รับรางวัล อ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็รับรางวัลอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือน 3 ครั้งนะครับวันนี้แล้วก็อ่าน 1 บทความเพื่อรับรางวัลนะครับ แล้วก็อ่าน 3 บทความเพื่อรับรางวัล แล้วก็อ่าน 6 บทความเพื่อรับรางวัล อ่าน 10 บทความเพื่อรับรางวัลนะครับ แล้วก็แชร์ไปยังไลน์นะรางวัลก็คืออยู่ตรงนี้นะข้างล่างนี้ทุกคนเขาจะเขียนเลยว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตนะในส่วนของการ ลองรับชมวิดีโอก่อนนะครับตรงนี้เนาะเป็นกิจกรรมแรก ซึ่งเราต้องทำ3วิดีโอก็คือดูวิดีโอ3วิดีโอด้วยกันเดี๋ยวผมขอดู1วิดีโอก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการรับชมวิดีโอจนจบไปแล้วกดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นึงแล้วก็รอให้ขึ้นกากบาทแล้วก็กดกากบาทอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ ผมดูวิดีโอไปรับไปอยู่ที่ 1,500 เหรียญนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญต่างหากเนาะ แต่ถ้าเราดูวิดีโอจนครบ 3 วิดีโอเราจะได้รับอีกทุกคนตรงนี้นะ ก็คือ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมต่อไปผมขออนุญาตนะทำการถอนเงินกันก่อนเลยนะครับผมนะ ขออนุญาตแคปหน้าจอหน้านี้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการถอนเงินนะครับ ซึ่งจะทำการถอนเงินที่ 200 บาท ช่องทางก็คือ True Money กดถอนเงินนะครับ แล้วก็รอสักครู่นึงนะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เราแก้แคปชั่นนะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ เลือกทุกช่องที่มีรถจักรยานเขาให้เราแก้แคปชั่นด้วยการเลือกทุกช่องที่มีรถจักรยานนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ ถ้าผ่านก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับ แล้วก็การแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับข้อความแจ้งเตือนมาว่าเราถอนเงินสำเร็จแล้ว แต่รอให้เงินเข้ามาก่อนนะ เดี๋ยวดูประวัติการถอนเงินนะครับ ซึ่งประวัติการถอนเงินนะครับ ผมถอนล่าสุดวันที่ 20 เดือนสิงหาคมนะเดือนที่แล้วถอนไป 2 ครั้งก็คือ 400 บาทนะ เดือนนี้ก็นับ 1 นะครับ ของเดือนนี้วันที่ 11 เดือน กันยายนนะ 2024 นะครับ ระหว่างนี้นะเราก็ไปทำภารกิจต่อนะครับ ระหว่างที่เงินจะเข้ามาเนาะก็เดี๋ยวเราทำภารกิจของการดูวิดีโอต่อเลยนะครับ ผมนะให้ครบ 3 ครั้งนะครับ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเรากดกากบาทปิดไปนะครับแล้วก็ดูซิว่าครั้งนี้ได้มาอยู่ที่ 1,500 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิดีโอครั้งที่ 3 ต่อนะครับ โอเคทุกคนนะอันนี้คือเป็นวิดีโอที่ 3 ก็ได้ 1,500 คะแนนเหมือนกัน แล้วก็ทีนี้นะเรามารับแจ็คพอตนะ ก็คือไม่ใช่แจ็คพอตเป็นภารกิจอันนี้แหละนะครับจะ 10,000 ถึง 20,000 เหรียญเราจะได้ไปเท่าไหร่นะกด get ไปเลย เราได้มาอยู่ที่ 13,000 กว่านะครับแล้วก็ถ้ามันขึ้นวิดีโอแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ ก็ให้เรากดกากบาทปิดไปนะครับ เป็นวิดีโอ ad ที่เขาจะมีรายได้เข้ามานะครับผมนะ ตรงนี้ก็รอสักครู่นึงกดกากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็รออีกสักครู่นึง แล้วก็รอกดกากบาทต่อไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ ได้มาอยู่ที่ 3,065 เหรียญนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจเมื่อกี้นะครับผมนะก็ไปทำภารกิจอื่นต่อก็คือการอ่านข่าวนะครับ ก็กดเข้าไปนะ อันนี้ผมขออ่านข่าวกีฬานะครับ เลือกข่าวกีฬา ขอข่าวกีฬาเป็นฟุตบอลนะครับ อันนี้เป็นเมื่อ 11 เดือนที่แล้วทุกคนนะ เมื่อ 11 เดือนที่แล้วอ่ะอันนี้คือมันเด้งในส่วนของ Lazada นะครับ โอเค เข้าไปใหม่ การอ่านข่าวนะครับจะมีตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนนะ ถ้ามันจับเวลาแล้วก็หมุนไปจนครบหนึ่งรอบนะ แล้วก็ขึ้นกล่องของขวัญแบบนี้ เรากดที่กล่องของขวัญไปนะครับ เราจะได้เหรียญมา ครั้งนี้ผมได้อยู่ที่ 406 เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็เราก็ยังสามารถที่จะอ่านข่าวได้ต่อไปนะครับ ตรงนี้ทุกคนนะ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเริ่มช้าลงแล้วเมื่อกี้ประมาณ เมื่อกี้มันเร็วมากนะ ประมาณ 15 วินาทีได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นประมาณ 30 วินาทีนะ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราอ่านข่าวไป แล้วก็ตัวจับเวลามันหยุดเดินนะครับ แบบนี้ให้เรานะเลื่อนแบบนี้ไปนะ มันก็จะเดินต่อไปเห็นไหมทุกคนนะ เราก็แก้ประมาณนี้เลยทุกคนนะครับผม โอเคทุกคนนะครับ ผมน่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วทุกคนนะอ่ะดูเหมือนว่าเงินเข้ามาแล้วทุกคน 200 บาทนี่ทุกคนนะอัลฮัมดุลิลละในส่วนของดิสกีในวันนี้ทุกคนนะก็ได้รับเงินมาแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับมีอยู่ที่ 2,000 กว่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับตรงนี้ก่อนนี่ทุกคนได้มาอยู่ที่ 500 กว่านะครับ เดี๋ยวไปดูใน True Money Wallet นะครับเมื่อกี้มีอยู่ที่ 2,428 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตแคปหน้าจอนะ ตอนนี้ก็ได้มาอีก 200 บาทนะจะกลายเป็น 2,628 บาทนี่ทุกคนนั่นได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เงินก็เข้ามาไวมากๆเลยนะครับทุกคน ฉะนั้นก็ใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของแอปที่มีชื่อว่า Go Daily นะครับผมโอเคนะ ทีนี้ก็เราก็ทำภารกิจอันนี้เสร็จสิ้นแล้วในส่วนของอันนี้นะครับ นี่ทุกคนนะ กด get ไปนะภารกิจอ่าน 1 บทความนะครับ กด get ไปรับประมาณ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญนะครับ แต่เมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะได้ประมาณ 5,000 เหรียญนะครับ สรุปคือเราได้ 5,488 เหรียญด้วยกันนะครับ กดกากบาทปิดไปต่อนะครับ ทีนี้ก็อ่านอีก 1 บทความนะครับ ก็จะได้ครบแล้วนะครับ 3 ครั้งด้วยกันนะครับผมนะ โอเค ทุกคนนะช่องทางต่อไปก็คือเป็นในส่วนของงานทำเงิน แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำนะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำนะผมไปทำในส่วนของการเชิญเพื่อน แล้วก็วงล้อนำโชคนะก็คือเป็นการหมุนสปินนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถหมุนได้ 5 ครั้งด้วยกัน แต่ละครั้งที่เราหมุนไปนะครับก็จะสุ่มรับรางวัลนะ ซึ่ง iPhone นั้นมันไม่ได้ทุกคนนะไม่ต้องไปลุ้นนะ ใครที่กดแล้วก็เขาจะให้เราโอนเงินไปทุกคนนะเขาว่าเป็นการโอนเงินค่าอะไรสักอย่างทุกคนนะฉะนั้นก็อย่าไปโอนไปนะครับ อันนี้ก็ได้รับเหรียญมา 1,288 เหรียญนะครับ เรามีโอกาสหมุนต่ออีก 4 ครั้งด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ครบ 3 ครั้งเพื่อเราจะเปิดหีบสมบัติข้างล่างนี้นะครับ ครั้งนี้เราได้เป็นในส่วนของแบนเนอร์นะครับ AD ชัดเจนคือเป็น ad นะครับ ก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับ มาดูครั้งที่ 3 ต่อนะครับทุกคนนะ ครั้งที่ 3 นี้นะครับ ผมได้เป็นในส่วนของ ad เหมือนกันนะครับ AD แล้วก็กดกากบาทปิดไปนะ แล้วก็กดเปิดหีบสมบัตินั้นได้เป็นในส่วนของเหรียญอยู่ที่ 688 เหรียญนะครับผมนะ ที่เหลือเราก็จับรางวัลต่อไปกันได้เลยตรงนี้ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครั้งนี้เป็นในส่วนของ AD เหมือนกันทุกคนนะ ad ทุกคนนะก็ให้เรากดกากบาทปิดไปนะครับ สุดท้ายแล้วทุกคนนะ สุดท้ายแล้วเนาะ มาดูกันว่าผมจะได้อะไรไปนะครับ ได้เป็นเหรียญมาอยู่ที่ 388 เหรียญด้วยกันนี่ทุกคนนะ แล้วก็ถ้าเราอยากหมุนต่อก็เพียงแค่กดดูวิดีโอ1วิดีโอก็สามารถหมุนต่อไปได้นะครับ ที่เหลือก็คือเป็นการอ่านบทความนะครับ แล้วก็ติดตามเพจนะครับ เพียงแค่นี้เองเนาะ ก็สรุปว่าแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Go Daily ยังสามารถที่จะถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับ อัปเดตล่าสุดวันที่ 11 เดือนกันยายน 2024 ด้วยกันนะครับ ผมนำเงินเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ใครที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็ชื่นชอบนะครับ ยังไงก็ตามฝากกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วย แล้วก็ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะก็ ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักเนาะก็ยังไงก็ตามฝากกดติดตามช่อง ANC Studio แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาที่ผมลงคลิปจะมีการแจ้งเตือนไปยังมือถือของคุณนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ